เป็นไงบ้างดีเซลน้อย
ชกยากชกยากมาก
โอ้ ชกยากมากโอ้แล้วแตกตั้งแต่ยกไหนเนี่ย
ยกสองสองหรือเปล่า
สองคนนี้แผลครับ แผลลึกเลยครับ ก็เลยทำให้เราชกยากขึ้นด้วยเพราะมีแผล
เขามีแผลด้วยกังวลแผลด้วย
แต่มีจังหวะที่เราจับแล้วเขาไม่ดิ้นด้วยนะ
เรา ต้องเดินทำครับ
คือพอแตก
ราคาด้วย
แล้วก็มันก็ยากแล้วอ่ะ ใช่ไหม
ระแวงแผลด้วย
ระแวงแผลครับ
แล้วเขาก็ใหญ่ด้วย
ครับ
ใหญ่ด้วยจุกจิกด้วย
จุกจิกต่อย
เราชกยากอ่ะวันนี้ขึ้นชั้นไม่ได้บอกอะไรแฟนๆบ้างดีเซลน้อย
ทำเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
นี่ก็ยอมรับว่าสู้ไม่ไหวจริง
เกรดเขาด้วยแล้ว
ครับสู้ๆครับน้อง สวัสดีครับวิว
ครับ
วันนี้ถือว่าตอนขาดเลยเป็นไงกลับมาในรอบ5 เดือน
ครับ
อืดไหม
ก็ถือว่าร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า ถ้ามีไฟต์ต่อไปก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ก็ที่เป็นไฟแรกในรอบ5 เดือน
ใช่ครับ
นะครับมีจังหวะที่เราโดนเขาล็อกคอแล้วดิ้นไม่หลุดด้วยเนี่ย
ประมาณแบบว่าลอง
อ๋อลองประลองกำลังดู
วัดกำลังดูเฉยๆใช่ครับ
ใช่ไหม วันนี้อัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ก็เดี๋ยวมีอัดฉีดครับ แต่
ใครอัดฉีดแล้วบ้าง
ก็มีทีมงานครับทีมงาน
ครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักที่ดีที่สุดของวิวครับน้ำหนักเท่าไหร่น้อง
26 27นะครับ
อ๋อ26 27
ใช่ครับ
นะครับหลายคนถามว่าถ้าเป็นฉลามอีกรอบได้ไหม
ก็ผมขอทำฟอร์มอีกนิดนึง เพิ่งกลับมาหายใจด้วยครับ
ครับ
ชนะอีกไฟต์สองไฟต์ก็อยากแก้มือพี่เขา
ก็เราแพ้มาล่าสุดเนาะ
ใช่
วันนี้ก็ถือว่าเราแจ้งเกิดด้วยใช่ไหมแล้วก็ ต่อจากนี้ก็ยังซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรตลอดนะครับ
ใช่ครับใช่ ก็เป็นการซ้อมที่นี่ฝากท้อง
บอกอะไร FC หน่อยครับบิว
ครับก็ขอบคุณ FC ทั่วประเทศครับที่ติดตามมีเพชรโกศล
ครับผม
ก็ฝากค่ายมวยเพชรโกศลแล้วก็ค่ายมวยเกียรติเพชรด้วยครับ
ครับก็ติดตามวิวไฟต์ต่อไปครับวันนี้แจ้งเกิดได้ครับ